สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุดสัญชาติเกาหลีใต้นะครับ doosan ครับพี่น้อง doosan doosan DX 200A นะครับ เจอของแข็งครับพี่น้อง ตักใส่พี่หลงเราครับ โอ้ดินแข็งมากครับพี่น้องเป็นหินเลยครับ แต่ดูไอ้เจ้า doosan DX 200A doosan ก็ สร้างขึ้นหรือว่าผลิตที่เกาหลีใต้ครับเทคโอเวอร์มาจาก แดวูครับพี่น้องนะครับ เทคโอเวอร์มาจาก แดวูถ้าเป็น วอลโว่ก็ take มาจากซัมซุงนะครับ สำหรับค่าย doosan ก็ โด่งดังในเกาหลีครับถือว่า อยู่ในแนวหน้าครับ doosan กับวอลโว่นะครับ ใช้เครื่องยนต์อีซูซุครับ6สูบเทอร์โบ 6BG 1T ครับ โอ้เจาะแข็งนะพี่น้องดูสิครับ โอ้ แน่นอนแน่นอนครับปั๊มก็ คาวาซากิ K3V นี่แหละครับ ตัวเดินของเขาเองครับตัวเดิน doosan เอง ปั๊มก็น่าจะเป็นปั๊มของเกาหลีนะครับ ไม่มีเสียงครับไม่มีเสียงร้องนะพี่น้อง นี่ มีกรองแก้วมี พุงกี doosan ก็ไม่เหมือนใครครับ จะออกแหลมๆหน่อย ใส่พี่หลงเลย ใส่ก็ ไม่ต้องใส่ท่วมนะพี่น้องเพราะว่าเวลาเข้าในเมือง หรือขึ้นถนนใหญ่ดินจะได้ไม่ตกนะครับ ดู พี่หลงเราหน่อย ว่าแรงไหม สองเพลานะพี่น้องถ้าไม่ใส่สโลว์ขึ้นไม่ได้ครับ เพราะว่าชันมาก ดูนะครับ พี่หลงไปแล้วพี่น้องชันนะครับทางชันเหมือนกัน โอ้แรงจัดเหมือนกัน นี่แหละครับสองเพลาก็จะได้เปรียบตรงนี้แหละ โอเคครับผ่านสบาย <laughs> ดูก้อนหินนี่พี่น้องเลย อ้าวมีพี่หลงมาพี่น้องใช้มิซูโดยเฉพาะเลยครับ ใช้พี่หลงสองเพลาล้วนๆพี่น้อง นี่ครับ โอ้เดี๋ยวต้องหลบหน่อย เพราะว่า doosan เจอของแข็ง คุยกับคนขับว่าพี่น้องบอกว่า ประหยัดน้ำมันครับประหยัดดีแล้วก็สู้ดี อันนี้ใช้หมวดธรรมดานะครับ ใช้หมวดธรรมดา โธ่ เจอของแข็งทั้งบ่อเลยครับ หกล้อวิ่งไม่ไหวขึ้นไม่ไหวนะครับ แต่เพลาเดียวขึ้นไม่ไหว นะครับเจอแข็งแล้วครับพี่น้อง โอ้เต็มอุ้มเหมือนกันแหละ แม่คนขับฝีมือครับ เอา มาวัยรุ่นครับชูนิ้วหน่อย
อะไรครับ
ชูนิ้วหน่อย
ดูนี่หน่อยอ้อ
โอ้ย <laughs> ได้กี่เที่ยวแล้ว
เที่ยวนี่ครับ
โอ้ พักกินข้าวไหมเนี่ย เที่ยงพักเนี่ย
ครับ
โอเค โอ้เปลี่ยนโชเฟอร์ใหม่เนาะ
ครับ
โอ้แกขับดีกันดิ
ครับ
จะได้ <laughs> แกขับเต็มอุ้มตลอดนะ
ครับ
จะเต็มยังจะเต็มยัง
ไปเก้าเมื่อกี้อ่ะ
ที่เทเต็มยัง
ไม่เต็มง่ายหรอกครับ
อ้าวเป็นบ่อใหญ่เนี่ย
นี่ตรงเฮียเม่งนะตรงไอ้ตนวดนะ
โอ้ โอ้ เจอของแข็งครับพี่น้อง
doosan เท่านั้นที่ทำได้
doosan เท่านั้นโอ้ ดังอะไรเก๊ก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 เลยครับ นะ ดังอะไรตรงไหนบูม
แพ็ค
แท็กนี่
ครับ
โอ้
เวลามันกระทบหัว
นี่สายไม่เคยแตกนี่ ไม่มีอะไรนี่
มันยังไงอยู่
ใหม่เนาะ มีใบขับขี่ไหมเนี่ย
มีครับ นี่ตำรวจไหมเนี่ยหนูรู้ไหมเนี่ย
อ๋อปลูกไว้อยู่
ฮะ
ปลูกไว้ข้างบ้านก่อนนี่ ต้นมันอะ
อ๋อปลูกไว้ข้างบ้านใช่
ยังไม่ออกเนาะ
ยังไม่ออกเลย
เอาว่ากันไปพี่น้องdoosan นี่ ใช้เครื่อง6สูบนะครับตัวนี้อีซู 3,000อยู่ได้ทั้งวันนี่
ครับ
อยู่ได้ไหม
ได้
และไอ้หลงคนละพันนี่
ครับ
ไอ้หลงเครื่องเท่าไหร่เนี่ย109หรือ220
200 200 200 ครับ
เฮ้ย240เลยอ่ะ
ครับเทอร์โบด้วย
6M 6M61 เลยอ่ะ
ครับ
ไอ้ยะไม่ธรรมดานะพี่น้องนี่ เขาเปลี่ยนใหม่ด้วยมันเป็นเครื่องมาเลย
เข้ามาเลยครับ
อ๋อเป็นเครื่อง204นะพี่น้อง
ครับ
210แต่มีเทอร์โบเนาะ
ครับ
เป็น24 6M61 นี่ครับ เฮ้ย204ใช่ หรือว่าเป็น 6M60 ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นตัวเก่านะพี่น้อง เพราะว่ามันไม่มีไฟฟ้าเนาะ ใส่กี่ตัก9ตักนี่
เก้าตักทางหลวงไม่ได้ใช้มากไม่ได้ทางหลวง
ไม่เป็นไรใส่แค่9พอ โอ้ดูพี่น้อง ถ้าไม่ใช่ doosan นี่เขาบอกเอาไม่ได้กินครับ พี่เขาบอกนะ
ต้อง doosan เท่านั้น
<laughs> ต้องเกาหลีเท่านั้นใช่ไหม
เราต้องเกาหลีเท่านั้น
นี่ สาวเกาหลีนี่สาวเกาหลี
ใช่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 
แหม วันหนึ่งเอา10เที่ยวพอเนาะ ได้ไหม
14 เที่ยว
คนละ14เที่ยว
ไอ้น้องไอ้พี่ยาเบรกว่ะไอ้มอส
เฮ้ยรถไหลอะ
ไว้ดอกคุณตันไม่ใช่
เฮ้ยทิศไหลลงน้ำเด้อ
ไอ้น้องน้ำเนาะ
ใส่เกียร์ว่างไหมน่ะ
ว่างไว้เอง
อ๋อ DX200A นะครับหรือว่า 200A ลูกพี่เขาบอกว่าแข็งๆต้องdoosanเท่านั้นครับ240ออกตัวแล้วพี่น้อง 6M61 วางโบครับ โอ้ ใส่สโลว์ครับพี่น้อง ไปแล้วครับ หินล้วนๆครับ โอ้ ถือว่าสุดๆครับงานนี้ ดูบ่อเลยพี่น้อง หินล้วนๆ จริงแล้วเจ้า doosan เนี่ย ของเกาหลีใต้เนี่ย DX 220A หรือว่า DX 200A พี่น้อง ราคาอยู่ที่ประมาณ 3.5 ล้านนะครับณปัจจุบัน 3.5 ล้านก็ถือว่า ไม่แพงเท่าไหร่พี่น้องนะครับบวกลบ ค่าดอกเบี้ยค่าอะไรก็ตกไปประมาณ4 ล้านนะครับหรือว่า3.8 ล้าน 3.9 ล้าน ผมชอบ doosan ที่ว่าใช้เครื่อง Isuzu นะครับ รถขุดที่ใช้เครื่อง Isuzu ก็มีเยอะครับ doosan ก็ 6BG 1 1T นะครับรุ่นใหม่ จริงแล้วก็อยู่ประมาณ175แรงม้านะครับ หรือว่า150นะครับ ในคู่มือ ฮิตาชิครับ 5G ก็น่าจะเครื่องตัวเดียวกันครับบล็อกเดียวกันแล้วก็ ซันเวิร์ดนะครับ ซันเวิร์ดก็ 6BG 1T เหมือนกันนะครับ เหมือนกันครับพี่น้อง V3 แล้วก็ ตัว ฟูจินะครับ รถขุดฟูจิก็ 6BG 1T เหมือนกัน นะครับใช้อีซูกันเยอะ เรามีตัวไหนอีกเนาะเดี๋ยวผมคิดก่อนนะครับค่ายที่ใช้เครื่องตัวบล็อกเดียวกันเนี่ย XCMG ใช่ XCMG ก็ใช่อะพี่น้อง พูดง่ายๆว่าสัญชาติจีนนี่กับเกาหลีใช้เครื่องอีซูเยอะครับ 6BG 1T นี่ ถือว่าซ่อมง่ายครับอะไรนะโอ้ ผมยอมรับนะครับน้าเขาตักฝีมือมาก ขนาดดินแข็งตักได้เต็มอุ้มครับ เล่นเต็มอุ้มเลยครับพี่น้อง โอ้ รู้สึกว่าโซ่จะดังครับ ใช้ roller 7ตัวนะครับ roller ก็หรือว่าลูกกลิ้งนะพี่น้องแล้วก็ carrier 2ตัว doosan คันนี้น่าจะอายุงานประมาณ3 ปีนะครับ เห็นว่ากระจกแตกข้างนะครับ ชั่วโมงการบินเยอะนะน่าจะประมาณ 6,000 ชั่วโมงครับเพราะว่าใช้งานเยอะขุดทั้งปีครับ เรียบร้อยครับ 240พี่หลง สโลขึ้นบ่อครับพี่น้อง ค่อนข้างจะชัน ไปแล้วครับ ก็วิดีโอชุดนี้ขอจบด้วยพี่หลง240แล้วก็ รถขุดค่าย doosan นะครับ DX200A สนใจสอบถามได้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ